สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ สินสอดแบบใหม่ ต้องอวยยศเป็นเจ้าบ่าวในฝัน เจ้าสาวยิ้มแก้มแตก อวยยศแฟนเป็นเจ้าบ่าวในฝัน สุดว้าว หอบไม้ด่าง เป็นสินสอดแต่งงาน หากพูดถึงกระแสของสายธรรมชาติที่เป็นที่นิยมในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีมานี้ คงหนีไม่พ้นต้นไม้พันธุ์ต่างๆ หากยิ่งเป็นพันธุ์ด่างแล้วล่ะก็บอกเลยว่าบางต้นราคาพุ่งสูงกว่ารถบางคัน ชนิดที่ว่าซื้อขายกันเป็นหลักล้านเลยทีเดียว ล่าสุด สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามีงานแต่งงานหนึ่งที่ถูกแชร์จนกลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืน เมื่อเฟซบุ๊กของเจ้าสาว นันทพร ปักษากนก ได้มีการเปิดภาพงานแต่งงานของเธอกับแฟนหนุ่ม ที่หอบเอาสินสอด ทั้งเงิน ทั้งทอง เข้าร่วมพิธี แต่จุดพีคที่ทำเอาชาวโซเชียลฮือฮา เพราะนอกจากสินสอดแล้ว ยังมีต้นไม้ด่างอีกหนึ่งต้น ที่เจ้าบ่าวนำมาให้เจ้าสาวเป็นสินสอดในการแต่งงานครั้งนี้ เจ้าสาวคนสวยได้มีการเขียนข้อความขอบคุณแขกที่มาร่วมงาน รวมถึงขอบคุณเจ้าบ่าวของเธอเอง ว่าเธอนั้นชอบมากที่แฟนหนุ่มให้สินสอดเป็นต้นไม้ด่าง ถึงขั้นเอ่ยปากว่าเป็นสินสอดที่เธอชอบมากที่สุด รู้ใจจนต้องยกให้เป็นเจ้าบ่าวในฝันกันเลยทีเดียว สำหรับต้นไม้ด่างดังกล่าว คาดว่าเป็นต้นมอสสเตอร่าด่างมิ้น เป็นมอสเตอร่าชนิดที่หายาก ซึ่งพบว่ามีราคาซื้อขายตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาทเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกระปุก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ